สวัสดีครับวันนี้เรามาทำสามชั้นตุ๋นผักกาดดองครับผม ส่วนประกอบก็มีนะครับ หมูสามชั้น ผักกาดดอง น้ำตาลปี๊บ สามเกลอก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันครับ ใส่หมูครับ เรามาจี่ในกระทะมาเซีย พอให้หนังตึงๆนะครับ ผมจะปล่อยไว้ให้มันเกรียมๆให้น้ำมันมันออกหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอทิ้งไว้สักแป๊บนึงครับ น้ำมันหมูเริ่มออกนะครับ ผมใส่สามเกลอเลยครับไปเจียวสามเกลอ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เกลือมีกลิ่นหอมนะครับ เราเติมน้ำเลยครับ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันหอยครับผม ใส่เครื่องปรุง น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซีอิ๊วดำหวานครับ เล็กน้อย เครื่องปรุงนะครับใส่ผักกาดเลยครับผม คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นตุ๋นทิ้งไว้ชั่วโมงครึ่งครับผม หลังจากเราตั้งไฟไว้ชั่วโมงครึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ พร้อมแล้วเราก็ตักขึ้นไปแล้วก็ไปลุย